สวัสดีครับ ผม KruSuksanti Homsuwan วันนี้จะมานำเสนอการสังเคราะห์องค์ความรู้และประยุกต์ใช้จากรายวิชา สามหกหกห้าหนึ่งห้า เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาครับ
สำหรับคำถามข้อแรก องค์ความรู้สำคัญที่สุดที่ผมได้รับจากรายวิชานี้คืออะไร และสำคัญอย่างไรต่อการเป็นครูในอนาคต คำตอบแรกของผมคือ ASSURE Model ครับ ASSURE Model คือกระบวนการวางแผนการใช้สื่อการสอนอย่างเป็นระบบ หก ขั้นตอน ได้แก่การวิเคราะห์ผู้เรียน การกำหนดวัตถุประสงค์ การเลือกสื่อ การใช้สื่อ การกำหนดการตอบสนองของผู้เรียน และการประเมินผล โมเดลนี้สำคัญ เพราะมันช่วยเปลี่ยนครูจากการเป็นแค่ผู้ใช้เทคโนโลยี ไปสู่การเป็นผู้ออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีหลักการทำให้การเลือกใช้สื่อดิจิทัลทุกชิ้น มีเป้าหมายชัดเจน โดยคำนึงถึงผู้เรียนเป็นศูนย์กลางตั้งแต่ขั้นแรก ซึ่งจะทำให้การสอนมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ นอกจาก ASSURE Model แล้ว อีกหนึ่งองค์ความรู้ที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือ ADDIE Model ครับ ADDIE Model คือโมเดลสำหรับการพัฒนา หรือออกแบบสื่อและนวัตกรรมใหม่ ประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน คือการวิเคราะห์ การออกแบบ การพัฒนา การนำไปใช้ และการประเมินผล ที่สำคัญก็เพราะว่า ครูในอนาคตไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้สื่อ แต่ต้องเป็นผู้สร้างนวัตกรรมได้ด้วย โมเดลนี้ให้กรอบความคิดที่เป็นขั้นเป็นตอนในการสร้างสื่อที่ตอบโจทย์ผู้เรียน และยังสามารถเชื่อมโยงไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียนได้อีกด้วยครับ
คำถามข้อที่ สอง รายวิชานี้ช่วยพัฒนาทักษะด้านใดบ้าง ผมขอแบ่งเป็น สอง ส่วนครับ ส่วนแรกคือทักษะเชิงเทคนิคหรือ hard skills ผมได้ฝึกการใช้เครื่องมือดิจิทัลเฉพาะทางผ่านกิจกรรม Activity Digital Learning Tool สองพันยี่สิบห้า ได้ฝึกการใช้ เอ ไอ เพื่อการเรียนรู้ เช่นการใช้ Notebook แอล เอ็ม สรุปงานวิจัย และได้ฝึกทักษะการสร้างสื่อนำเสนอผ่านโปรแกรมอย่าง Canva ครับ ส่วนที่ สอง คือทักษะด้านแนวคิดหรือ soft skills ผมได้เรียนรู้การคิดอย่างเป็นระบบผ่านการประยุกต์ใช้ ASSURE และ ADDIE Model ได้ฝึกทักษะการวิจัยเบื้องต้นจากการวิเคราะห์ตัวแปร และอ้างอิงแบบ เอ พี เอ เจ็ด Edition และได้ฝึกทักษะการประเมินจากการศึกษาเรื่องการหาประสิทธิภาพสื่อแบบ อี หนึ่งทับ อี สอง ครับ ทั้งหมดนี้ทำให้ผมเข้าใจว่า เบื้องหลังสื่อดิจิทัลที่มีคุณภาพ ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ต้องผ่านกระบวนการออกแบบและประเมินผลอย่างเป็นระบบ เป้าหมายของการใช้สื่อคือ การส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ไม่ใช่แค่การนำเสนอข้อมูลของผู้สอนครับ
คำถามข้อที่ สาม ผลการเรียนรู้นี้จะนำไปต่อยอดได้อย่างไร ในด้านการทำงาน ผมจะนำความรู้เรื่อง Digital Tools ทั้ง ห้า ประเภท มาทบทวนและเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับบริบทการสอน และจะใช้ ADDIE Model ในการวางแผนการสอนทุกครั้งครับ ส่วนในด้านการวิจัย ผมจะนำความรู้ไปต่อยอดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาสื่อการสอน โดยใช้ ADDIE Model เป็นกรอบในการพัฒนา และประเมินประสิทธิภาพของนวัตกรรม ด้วยสูตร อี หนึ่ง ส่วน อี สอง เพื่อให้มั่นใจว่า สื่อนั้นช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้จริง ตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้ครับ
คำถามข้อที่ สี่ การเรียนรู้นี้ได้เปลี่ยนตัวผมในฐานะ ผู้เรียนยุคดิจิทัลอย่างไร ก่อนเรียนวิชานี้ผมใช้เทคโนโลยีเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นการสอน การทำงาน หรือทำช่อง YouTube ของตัวเอง ที่ชื่อว่า
KruSuksanti สอนสร้างสื่อออนไลน์
แต่หลังเรียนจบมุมมองของผมได้เปลี่ยนไป สู่การเป็นผู้สร้างและนักออกแบบมากขึ้น ผมไม่ได้มองแอปพลิเคชันเป็นแค่เครื่องมือสำเร็จรูปอีกต่อไป แต่มองเห็นเป้าหมายทางการศึกษาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง และเข้าใจว่าการจะเลือกใช้เครื่องมือใด ๆ ต้องเริ่มจากการวิเคราะห์ผู้เรียนเสมอ ทำให้ตอนนี้ผมเป็นผู้เรียนที่ใช้เทคโนโลยีอย่างมีวิจารณญาณ และมีเป้าหมายเชิงการศึกษามากขึ้นครับ
ให้สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้และได้รับจากรายวิชานี้ สาม คำ ผู้เรียน ระบบ และประเมิน
คำแรกคือ ผู้เรียน learner เพราะหัวใจของการใช้เทคโนโลยี คือการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง คำที่สองคือ ระบบ system เพราะวิชานี้สอนให้คิดและทำงานอย่างเป็นระบบผ่านโมเดลต่างๆ ทำให้การใช้เทคโนโลยีมีเหตุผลรองรับ และคำสุดท้ายคือ ประเมิน evaluate เพราะการใช้หรือสร้างสื่อจะไม่มีความหมายเลยหากไม่สามารถวัดผลได้ เพื่อพิสูจน์ว่าสื่อนั้นช่วยผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้จริงครับ